ครับ สวัสดีครับ ตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มีงานทำสี ไอ เค เสร็จ สองชุดนะครับ แล้วก็ Enduro หนึ่งชุดนะครับ ที่เป็นรถจัดสภาพครับก็อันนี้ลูกค้าบอกอยากได้สีทอง ส่วนลายเนี่ยให้ผมออกแบบให้ ก็เป็นงานตัดลายด้วยสีนะครับ ก็ออกแบบลูกค้าบอกไม่เอาโทนสีแดงนะก็จัดไป สีแบบนี้ยังไม่เคยทำนะครับ เป็นสีทองเดียวกับล้อแม็กรถผมนะครับของ Forza นี่เรียบร้อยครับผม นะครับ แล้วก็ เป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ตัดลายเช่นกัน ครับ ร้อยไร้ตำหนิ นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นชุดสีของ Enduro นะครับ เป็นงานเบิกนะครับ ของ Enduro นี่คือเบิกใหม่หมดนะครับ ยกเว้นถังที่เป็นของเดิม เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อย เป็นสีแดง แต่ใส่มุกสีทองนะครับนี่ครับ มีมุกสีทองอ่อนๆอยู่ข้างใน นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก็สวยดีครับ ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองนะครับ สีเนี่ย เห็นไหมครับ มีมุกสีทองอ่อนๆอยู่ข้างใน จัดไปครับ สวยดี ผมก็ชอบเหมือนกัน ครับ โอเค ฝากกดติดตามใน YouTube และ Facebook นะครับ งานสีระบบ สอง เค ตี้สะพานใหม่ สีสามารถทนน้ำมันเบนซินทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์นะครับ สวัสดีครับผม